สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พ่อกับผมคือเก่านะครับ ทางช่อง นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม มื้อนี้มีนัดนะครับผม มีนัดกับอาจารย์พงษ์พิพัฒน์นะครับ บ้านจานโง่นะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางมาฮอดแล้วนะครับ ไปออกหมายนะครับผม เป็นหมายหลิ่วตันค่าล่มกับนกสามกุกเต็มค่าล่มนะครับเดี๋ยว สิเขาไปเอื้อนอาจารย์นะครับมาหอดหน้าบ้านเล่าแล้วนะครับผม คือเก่าครับพี่น้อง แสนคูณกับเจ้าลอยคือเก่านะครับ นี่เจ้าลอยนะครับผม นี่แสนคูณนะครับ เห็นบ่นอนี่แสนคูณนะครับ บ่ได้พักได้ผ่อนหรอครับ มีเอากระโจมมาสองนะครับพเนียดหนึ่งนะครับ ออกแบบติดๆเลยนะครับบ่ ได้พักได้ผ่อนหรอกครับบ่เป็นหยังครับสัญชาตญาณนกต่อเดี๋ยวเขาไป หาอาจารย์กันนะครับผม มาหอด บ้านอาจารย์แล้วครับผมโอ้ยมื้อนี้ ให้อาจารย์ผ้าลุยไม้เขตปางกูนะครับผมเบิ้งที่ละครับพี่น้องนก นี่นะครับผม หลายพอสมควรนะครับ เยอะแยะเป็นหมดนะครับผม พ่ออาจารย์แล้วนะครับผมเดี๋ยวนะครับพ่อเล่าแล้วนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
โอ้ มาแต่เช้าเลยได้ผม
ครับผม
เป็นยังไงฮะเตรียมของเลยยัง
เจอแต่เช้าเลย ครับเตรียมแล้วครับเรียบ้ร้อย
โอ อาจารย์สิไปน้ำผมหรือสิไปมอไซค์
ผมไปมอไซค์เวลาอันนี้มันอยู่ใกล้ แวบมาอันนี้
อ๋อ
เวลาหาเสบียงมันง่ายครับ
มันใกล้ๆเนาะโอ้โอเคครับโอเคครับ
หา เสบียงง่าย
ผม เสียโกงลงฝากไว้เด้
ได้อยู่ครับนี่เอาแฟนกันเลยทั้งหัว
ผมสิเอาเตนกใส่ไปเนาะ
ครับ
ครับครับเป็นไดไม้นี่เด็ดแน่บ่
ก็ สามกุ๊กครับกับเลียวตันเสียใหญ่
โอ้สามกูกับเลียวตัน
บ่ฮู้จะเจอมันบ่
คาร่มบ่อาจารย์
ก็บ่ค่อยมีหรอกครับแต่เฮ็ดดีอยู่ครับม่วนอยู่ครับ
อ๋อ โอ้เฮ็ดดีนะครับสร้างมันหน้าเนาะให้แต่มันเลียวตันกับสามกูกเนาะอาจารย์
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวสิได้เมียนของเมียนหยังเตรียมโตออกปลากันเลยนะครับผม เอ้าแล้วจานมอดครับ
เดี๋ยวก็คือสิตามมาบาดไปตีไกลครับ
โอ้บาดไปตีไก่จานมอดสิตามมาอยู่แม่นบ่
ครับ
ครับผมเดี๋ยว ล่อจานมอดเป็นบ่
บ่ต้องรอได้ครับ
คือเฮาไปเลยเป็นบ่โอ้เดี๋ยวจักสั่นเดี๋ยวผมขออนุญาตเมียนนกก่อนเนาะ
ครับ นก เคยตี ครับผม
ครับผม เดี๋ยว เมียนนกเมียนหยังเขาพะเนียดเขากระโจมนะครับผมจะได้ออกไม้เลยครับช่วงเช้าๆนี่สิได้รุ่นเป็นพิเศษนะครับดีกว่ากลางเว้นนะครับผม ติดตามรับชมต่อไปครับผม ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ต้นทมนั่นแหละครับ อุ้ยหลิ่วตันเสียงกลางไปไงครับพี่น้อง เข่าต้นไปนกต่อคู่ใส่บินออกโอ้ยเนาะ รอลุ่นแล้วครับผม ส่วนผมก็เฮ็ด แนวหลี่อยู่ บ่มีหม่องลบครับ เอาผ้ามาเฮ็ดอยู่ใต้ต้นยูคานี่แหละครับ หลี่อยู่นี่แหละครับ อุ้ยเขามาว่าหัน ดีใจเบิดครับผมปึ๊ดเข้าไปเลย พอแต่นกต่อเฮาคู่แล้วว่าปึ๊ดออกเลยครับ ต้นไม้ก็บ่ค่อยมีครับผม เดี๋ยว ลุ่นๆกันไปยาวๆเลยนะครับผม จักสิเป็นจังใดล่ะครับมื้อนี้ ลุ่นครับผมพี่น้อง มาแล้วครับผม มากับมาสองตัวครับตัวหนึ่งสองกุกหอยครับผม มาบินเข้าต้นนกต่อเฮ็ดใส่แล้วว่าพากันลงกันหน้าครับผุนไปไล่ตีกันอยู่ในงานหน้าครับโอ้ย บ่สู้ครับมันไล่ตีกันเสืออยู่ อันตัวหนึ่งเข่าไปแล้วตัวหนึ่งก็เข่าไปอีกบัดนี้ก็ไปไล่ตีกัน ไล่ตีกันอยู่ในกันหน้าซื้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิได้เอาเจ้าลอยใส่ในคันแท้ได้ครับบัดนี้ รอหลุดเบิ่งครับพี่น้องสิได้เอาเจ้าลอยใส่ในคันแท้ แถวๆข้างๆต้นทมนี่แหละครับ เพื่อเพิ่นมาเพิ่นบ่ลงให้เพิ่นเห็นเจ้าลอยนะครับ ติดตามครับผมติดตามครับ ขึ้นไปสู่กันในต้นแล้วครับพี่น้อง ขึ้นไปสู่กันในต้นแล้วนะครับแต่พอท่านกล้าเข้าใกล้ครับ เห็ดพอฟังอยู่ครับนกตัวนี้ แต่ว่าบ่โดดนะครับ บ่ขยับไปใส่มาใส่เลยนะครับเฮ็ด ใกล้ๆข้างๆนะครับ ลุ่นครับพี่น้องลุ่นเบิง สิเป็นจังใดก็ต้องลุ่นละครับผม เฮ็ดบ่ขยับเลยครับนกป่า ลุ่นครับลุ่นครับ นกกำลังสู่กันดีๆครับผม กาเว้าเข้าไปสองตัวนั่นพี่น้อง นั่นแหละครับ โอ้ยบัดนี้ก็เงียบเบิดแล้วครับ นกกำลังสู่กำลังเต็มที่เลยครับเงียบเบิดเลยบัดนี้ โอ้ย กำลังเข่าได้เข่าเข็ม กาเวาพัดเข้าไปโอ้ยมิดเลยครับ แต่ยังอยู่ในต้นล่ะครับนกป่า แต่ละแว่งแล้วครับ เงียบเลยว่าหันโอ้ยบึดจำบึดใส่ ทางใส่นะครับ คาร่มกะพอสมควรอยู่ครับพอเลี้ยงอยู่ครับตัวนี้ บ่มีอย่างพิเศษบันไดแต่เสียงมวนครับ บ่เหยียบครับโอ้ยเข่าจะว่าจักรอบ เข่าหลายรอบก็บ่เหยียบครับหิวเข่าแล้วคนบัดนี้
ดาว
บ่เหยียบอีหลีอาจารย์เป็นจังได
ครับ โอ้จังซี่ละ
กินข้าวกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะตาเฮา
ครับของดีมันเอายากครับ
ของดีมันก็เอายากแน่ล่ะครับ
อันของอันนี้เอาจังไดก็ได้
สวัสดีครับเซียนหมอดมาแล้วครับสวัสดีครับโอ้ยใส่แล้วบ่นกอ่ะ
มาลงมาแล้วครับใช่ครับ
ใส่แล้วนะครับเซียนหมอดก็กำลังมานะครับ
นี่นั่งทางนี่
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง
เข้ามาบักละ มากินน้ำกันนี่ กินบ่เบิดดอกเขานั่น
นะครับ กินข้าวกินน้ำก่อนจังค่อย
มา
มองไหม
อย่าว่าบ่กินเท่า
โต๊ะสามกุ๊กเป็นได้อาจารย์
เตรียม พ่ออยู่ครับแต่มีอุปสรรคเขาก่อสร้าง
โอ้แม่โคขุดคลองเนาะ
ครับผม
โอ้ยสามกุ๊กอยู่นะครับ
มวนเลยครับเสียงมวน
ริวตัน
อยู่ครับอยู่
ริวตันอยู่หมองผมใส่นี่มีสองตัวครับแต่มันย่านบักกันสองกูแกมนี่แหละสิให้มันเหยียบเหยียบก้อนเสียวเพิ่นออกก้อนก็บ่เหยียบครับ
เลี้ยวตันตัวหมายมาอยู่ไหนคุณหมอ
โอ้ย
เลี้ยวตันตัวหมายก็อยู่ในแมคโครนั่นแหละ
ตัวริวตันตัวเสียงไงกับมาคือกัน
มันบ่ใช่ ครับ
อยู่หมองแม่โคเนาะ
มาแม็กมาอันนั้นหามมาลูกมา
เอากินข้าวก่อนกินข้าวก่อนมา
โอ้นี่มาซอยเขากินเนี่ยเหมือนมันหนักรถเท่านี่
กินข้าวกินข้าวนะครับ
เร็วๆนี่มาเขามาพาน้องมากิน
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับจะได้ง่าย หมายนะครับผมพี่น้อง
เอ้ย งั้นนี่หันละ อ่อนปานนี้มันติดกันได้จังไง้
โอ ยเนาะ สิเหยียบให้กระบอนะครับว่าเป็นหยังครับเดี๋ยว
นี่น้ำลูก มามามา
ไปหมองไม่ล่ะครับผมกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับผมติดตาม ชม ไปเรื่อยๆนะครับผม
นกแถวนี้มันเล่นแถวเรียน
นะครับ มือนี้มี ทีมงานชี้เป้านะครับผม เป็นขับมอไซค์ นำไปนะครับ ผมขับรถใหญ่ตามนะครับผม ย้ายไม้นะครับ ไม้นี่เด็ดอยู่นะครับเพิ่นว่าไม้นั้นมัน บ่ไรครับเปลี่ยนไม้ใหม่นะครับผม ให้ผมกลับออกไปขึ้นผมไปบ่ถึงเลยครับพี่น้อง ตามไปเรื่อยๆล่ะครับผม มี ทีมงานชี้เป้านะครับ เป็นแรงนกคู่อ่างว่าสั่นนะครับ ห่วยเข่าทางแล้วครับผม กันว่าอ่างนี่ไปแล้วครับผม ไกลกับไปนะครับผม นู่นนะครับ ไปแล้วครับทีมงาน รอลุ่นนะครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับ ย้ายไม้จากหมองเก่า ติดตามรับชมครับผมมาหอดไม้หรอครับผม
ตอนนี้มันปลาว่างมันบอก นี่ไหม
นี่แหละครับผม
ปลาเลย ปลาแบบ บ่มีปลาหยางเลยเนาะ
มันเป็นไม้หยังนี่อาจารย์
ผู้อ่างครับ
โอ้ไม้คู่อ่างนะครับผม
ผู้อ่างดาวเรื่องน้ำ
โอ้คู่อ่างดาวเรื่องใส่สามกุกอยู่ทางไหนอาจารย์มอด
ครับ สองกุ๊กเหี่ยวกุ๊ก ครับเนี่ยตรงไปแล้วคุณ
โอ้สามกุกอยู่ข้างในอีกเดี๋ยวใส่อยู่นี่ก่อนเนาะ
ครับ ลองเบอร์กันลองเบอร์กัน
ครับผม นี่แหละครับผมบรรยากาศ เดี๋ยวรอหลุดนะครับผมว่าหมายคู่อ่างนะครับเดี๋ยวใส่คู่อ่างก่อนนะครับเดี๋ยวจะค่อยลุยสามกุกอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในพุ่นนะครับผม เดี๋ยวแอดมินสิหาหมองใส่เลยล่ะครับเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เลือกไม้ไว้แล้วนะครับผม ครับนั่นแหละครับผม ผมจะไปใส่นกพะเนียดไว้ต้นสะเดานั่นครับ ติดตามรับชมครับผมโอ้ยอีกแล้วหลายหลายพี่น้องง่ายมากมาอีกแล้วครับผม ง่ายเข้ามาปลาทึบก็เก่าอีกครับผม
น้องซิม
อาจารย์เขาเอิ้นอีหยังแถวนี่
น้องซิมดงครับ
น้องซิมดง
ครับผม
โอ้
ลึกแห้งเลยครับนี่
เกือบบ่ท่านเกือบแม่นเสร็จแล้วเนาะ
ครับผม
เกือบ
ได้นักฟุตบอลมาแลนไทย
โอ้ยขันบ่มีเสี้ยนมอดนี่เรียบร้อยนะครับ เมืองที่ละพี่น้อง ก็สิหาใส่หมองใดแล้วนี่เป็นปลายางปลาหยัง พุ่นละผมสิลงไปมันเป็นท้องหน้าแม่นบ่
ครับผม
พุ่นละผมสิลงไปทางพุ่นล่ะครับพุ่น
เลือก
ยางเลาะไปหมองใดมีโฮมใส่เลยล่ะครับ
ตรงหน้าคือกัน
บัดนี้สิบ่มีหมายแล้วเด้ครับบัดนี้มาหมองใดมีหมองใส่ใส่เลยครับหมายนี่มีแต่อุปสรรค เดี๋ยวรอลุ้นนะครับผมสิมี
ไม้นี่ซ้ำภูเขา
ช็อตเด็ดบ่ครับสิมีแต่มีหยังโชว์กันบ่นะครับรอติดตามครับผม โอ้ยพี่น้อง รอจนคำรอจน โดนหนึ่งให้นกมา นกกำลังมานกกำลังมาขันนี่ เพิ่นผัดมาถือจ่อยโอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาบ่วงมาให้แน่ กระเป๋าข้างหน้ากระเป๋าซีบเด้อ ในยาม โอ้ย ตายตาย สามกุกสะแหม โอ้หลิ่วตันแหม หลิ่วตันเสียงไงบัดนี้นกสิสู้บ่บัดนี้นก โอ้ย เต็มคอพี่น้องเอ้ย เบิดคำสิเว้า จากว่ามาถือกี่หยัง โอ้ยเนาะ มาถือเฮ็ดหยัง ไปลูกไป นกปลากำลังมาคู่ยางคักเลยครับเดี๋ยวใส่ต่อเลยละมันมีเวลาเหลืออยู่ครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปครับผม บ่หมานครับผมมื้อนี้ พากันเก็บแล้วครับกับเซียนมอดนะครับผม เซียนมอดเก็บแล้วนะครับ
ครับ
บ่หมานเดี๋ยว ไปโอกาสหน้าเนาะอาจารย์มอดเนาะ
ครับ
ไว้โอกาสหน้านะครับผม วันนี้ก็สิเก็บแล้วครับผม เก็บไปหาอาจารย์แล้วครับ ครับผม สู้กันดีๆว่าสิได้รุ่นแน่กะโอ้ย ลงปับเรียบร้อยเลยแหละครับผมเต็มขอเลยครับผม โอ้ แย่แย่แย่ เมื่อยอยู่ครับแต่ว่าม่วนคือเก่า ให้แต่มีเวลาครับพี่น้อง ให้แต่ได้ ออกนะครับพี่น้อง ไปเรื่อยเปื่อยแหละครับผมตามภาษานะครับ มีหมานแน่มีบ่หมานแน่ ตามภาษาคนมักม่วนครับผม โอ้ยย่างมาหารถ มาพองัวหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ งัวหลายอีหลี บ่หมานครับ เบิ่งครับผมงัวผู้เฒ่านี่โอ้ ผูกไว้นี่บ่ครับนี่ โอ้บ่แม่นน้อยๆเนาะ ตายอีหลีครับ
ปล่อยมาจังซี่ละ เลี้ยงจังซี่ละ งัวบ่มีราคา
บ้า มีราคาแม่ครับ
มีบ่มีก็ซ่างมันเถอะเนาะ
ครับ ที่เด็ดครับ ที่เด็ด
เอา ค่อยเฮ็ดไป เดี๋ยวมันก็มีเองมันดอก
ครับ โอ้ย งัวหลายอีหลีครับพี่น้อง นั่น ขายไปสองตัวแล้วว่ะ
ขายเทื่อละสองตัวตั้งแต่อีกอย่างพุ่น
แวะทักทายกับผู้เฒ่านำทางครับผม บัดนี้ก็สิย่างไปขึ้นรถแล้ว ครับ ถ่ายวิดีโอครับแม่ ครับ ถ่ายลงยูทูบครับ เดี๋ยวผมเมือก่อนเด้อ มีโอกาสหน้าผมสิมาใหม่ครับผม อยู่ขุขันธ์ครับผม เป็นไงครับอาจารย์
บ่ อันนี้เลยครับ ศูนย์ ศูนย์
โอ้ย ศูนย์คือกันล่ะผม ผมถือไอ้นกหัวขวาน
เออ
โอ้ย หัวเราะกันอยู่ บัดนี้เฮาก็สิเดินทางเมือเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวกลับไปกินน้ำกินท่าไปเล่นอยู่บ้านอาจารย์ก่อนนะครับ
แก้มือใหม่
เดี๋ยวสิเดินทางไปเล่นบ้านอาจารย์นะครับ พูดคุยกันจักหน่อย เดินทางออกจากป่าก่อนครับผม บ่หมานครับ บ่หมาน กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าแก้มือใหม่เนาะครับอาจารย์ ผมยังข้องใจอยู่เด้ หลิ่วตันครับ สามกุ๊กนั่น
สามกุ๊กครับ
กันสองกุ๊กแกมกับที่เด็ดเนาะอาจารย์เนาะโอ้
ครับ
เจ้าพุทโธเลยตัวนั้น มีโอกาสสิได้ไปแก้มือใหม่อยู่ครับ
แต่ช่วงนี้เขาเฮ็ดอันนั้นเนี่ย ใส่ท่อลงหม่องที่มันอยู่นะครับ มันก็เลย อันนี้มีปัญหา
ทางไปหากันยากแน่เนาะ
ครับ ครับ
เก็บมาฮอดเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้กะส่ำนี้ล่ะครับผม บ่ได้แต้มนะครับ ได้แต่ความม่วนสนุกสนาน ไปกินข้าวป่านะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับเด้อ ทีมงานนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม ผู้ใดเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยนะครับ ออกป่าก็ขอให้มันหมานสู่ผู้สู่คนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับ
นกเขาใหญ่ สวัสดีครับ บ่หมานครับ บ่หมาน พ้อกันคลิปหน้าครับผม